หนูใส่ไปมั่วแล้วเราก็ได้สมูทตี้มา ถ้าใครมีความรู้เรื่องการทำสมูทตี้อ่ะทุกคนสามารถบอกไอได้เลยนะคะว่าสมูทตี้อันนี้เนี่ยเราสามารถแบบทำได้แบบง่ายๆ หรือว่ามันทำแบบสูตรมั่วๆแล้วได้สมูทตี้หรือว่าไงถ้าใครมีความรู้เรื่องสมูทตี้แชร์กันหน่อยนะคะพี่ๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาทำฟาร์มอีกแล้วนะคะ ทุกคนเย่เราก็จะมาแบบว่าทำอาหารกันต่อช่วงนี้เราก็อาจจะไม่ใช่คนทำฟาร์มเราอาจจะผันตัวมาเป็นเชฟอะไรแบบนี้เนาะก็อันเนี้ยเราได้ทำอาหารไว้ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาว้าวเราได้สลัดค่ะแต่ว่าวันนี้คุณหมูเขาบอกว่าเขาต้องการวาฟเฟิลนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำวาฟเฟิลให้คุณลุงหมูยังไงดีทุกคนก็เมื่อกี้เราได้อุ้ยมันเป็น Legendary Strawberry Corn Mango นะคะให้ไปเลยนะคะทุกคนเผื่อว่าเขาจะชอบบ้างแต่เดี๋ยวเราจะทำวาฟเฟิลให้ให้เขากินกันอุ้ยได้แค่ corn นะคะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราจะทำวาฟเฟิลให้กินแต่ว่าสูตรวาฟเฟิลทำยังไงนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เปิดสูตรทำอีกแล้วทำอาหารก่อนนะคะทุกคนก็ลองไปก่อนนะไม่แน่ใจว่ามันจะ work หรือเปล่าอ่ะเราจะใส่ตัวฟักทองหนึ่งมา <laughs> จะบอกว่าเป็นมะม่วงคือมะพร้าวหนึ่งค่ะทุกคนแล้วก็เราจะใช้เป็นตัวอะไรอะขาดอะไรเราขาดเอ่อเมื่อกี้เราเก็บข้าวโพดมาแล้วนะใส่ข้าวโพดหนึ่งอะสักหน่อยเนาะแล้วก็ bamboo เมื่อกี้เราเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่ว่า bamboo เราหายไปไหนเอ่ยน้อง bamboo bamboo คือตาหนูไม่ดีป่ะหรืออะไรเอ๊ะทุกคนอ๋ออยู่นี่นะคะใส่เข้าไปเลยก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัววาฟเฟิลหรือเปล่าเพราะว่าคุณลุงหมูเนี่ยบอกว่าถ้าเป็นวาฟเฟิลเนี่ยก็จะจะดีนะเออวันนี้เขาอยากกินวาฟเฟิลเราก็เป็นเชฟให้ลุงแกหน่อยละกันเออให้ลุงหมูหน่อยนิดนึงให้แกได้แบบกินวาฟเฟิลวักไฟอะไร <laughs> วาฟไฟคืออะไรวาฟเฟิลวาฟเฟิลเออก็โอเคเอ้ยนี่เราได้อันไออันนี้เมื่อวานนะคะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะถ้าใครได้ดูเนาะเราก็ได้ซื้อไข่อันนี้มาแปดล้านบาทนะคะทุกคนก็มาเปิดกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะคะโอเคเริ่มปึ้งมาแล้วครับแปดล้านครับนายอู้ตัวอะไรอะหนูเหรออุ้ยว้าวน่ารักจังเป็นน้องหนูนะคะทุกคนเป็นน้องหนูซึ่งมันระวังในในโอ้ไม่ได้นะคะทุกคนคือสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยมันแม็กซิมัมได้แค่สามตัวเท่านั้นเองอืมได้แค่สามทุกคนทำไงอะเราต้องทำยังไงดีคะอ๋อมันมี what อ๋อ มันต้องรอแบบหลายๆวิในการสลับ อ๋อ คือเหมือนกับว่ามันสามารถแบบสลับไปกล่องนี้กล่องนั้นได้อะไรแบบนี้ อ๋อ ถ้าเราเปิดอันนี้มันก็จะเข้าใจละ เข้าใจละ แล้วก็เรามาเปิดกล่องอันนี้ดีกว่า เราได้ฟู้ดครีเอทมาด้วย อันนี้หนูไปแอบเล่นมาก็คือปรุงสารอาหารให้คุณลุงหมูถูกใจก็เลยได้มานิดหน่อย โอเค มาดูว่าจะได้ของอะไรนะคะ มันคืออะไรนะคะ น่าจะเป็นของตกแต่งไหม น่าจะเป็นแบบของตกแต่ง อุ๊ย แผ่นชีสหรือเปล่า เข้ากัน เข้ากันกับอันเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเรา เรายังไม่ตกแต่งละกัน เพราะว่าหนูยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เรื่องเยอะมาก อีนี่เรื่องเยอะมาก คุณแม่ มา เห็นเหมือนว่าอาหารจะเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้มันขึ้นมาใช่ไหม ต่อไปเราทำพิซซ่า เราได้ซูชิมาทุกคน โอเค เรา เราปรุงตัวอาหารอันใหม่ของเราก่อน โอเค ประมาณนี้ ก็พิซซ่าจะได้ไหม มาดูกันนะคะ ได้เป็นตัว ว้าว อันนี้มันเป็นแบบระดับไอ้นี่เลยป้าทุกคน ระดับแบบ ระดับแบบหายากปะ ใช่ไหมอะ ซูชิอันนี้คือระดับมันดีไหมนะ แต่ทำไมมันอันเล็กจัง คุณลุงหมูจะชอบหรือเปล่าครับ ลุงหมู เงบ เงบ ได้อะไรมา ดูก่อนนะ เหมือนว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแฮะ ไปไหนแล้วนะทุกคน คุณลุงหมูให้อะไรเรามา ลุงหมู ให้อะไรหนูมา อยู่ไหนเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย ไม่ ไม่รู้คืออะไร ไปไหนแล้วนะ คืออะไรนะ คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้หนูได้อะไรมาทุกคน แป๊บนึงเด้อ หาก่อน เอ๊ะ มันอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย อ๋อ ทุกคนเมื่อกี้นะคะ น่าจะเป็นสิ่ง อ๋อ อยู่นี่จริงด้วยนี่ค่ะ ทุกคน มันคือสิ่งนี้นั่นเองครับผม นี่ ทาดา ไม่เลิศ ไม่เลิศ ไว้ไหนดีนะ มันเกะกะไปหน่อยอะ โอเค หนูไม่วางละกัน ยัง ยัง ยังไม่ถูกใจ อุ้ย อาหารเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เร็วมาก เอ๊ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น อาหารเสร็จแล้วนะคะ เราได้พิซซ่ามาค่ะทุกคน เย้ พิซซ่าครั้งแรกของเรานะคะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร พิซซ่าเป็น เอ่อ ระดับแบบ Legendary นะคะ ทุกคน ก็ อ่า เริ่ม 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 กินไหมคุณลุงหมู แต่เขาอยากกินวาฟเฟิลไง ก็เดี๋ยวไม่รู้จะทำให้ได้หรือเปล่า ยังไม่ได้วาฟเฟิลเลย ลุงหมูให้คอนมาสาม น้อยใจแล้ว น้อยใจเกิน ต่อไปนะคะ เราจะทำพิซซ่าเนาะ เอ้ย ไม่ใช่พิซซ่า เราจะทำวาฟเฟิลนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวขอหาวัตถุดิบที่สามารถจะทำได้ก่อน ไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ เรามาเริ่มทำวาฟเฟิลให้ดีกว่า อ่ะ เรา อุ๊ย อ๋อ หนูติดสถะ หนูติดอันนี้ไว้อยู่ ลืมลืมลืม <gasps> เราสามารถ แล้วหรือยังมาเราจะได้วาฟเฟิลไหมมาดูกันรอหกนาทีเท่านั้นนะคะลุงหมูครับผมเดี๋ยวเชฟเสิร์ฟให้นะคะผมเดี๋ยวมาเลยโอ้โห บ้านสวยจังมีแต่ต้นไผ่อ่ะชอบนะหนูชอบ กดใจให้เลยอ่ะ กดใจให้เลยอ่ะชอบมากอ่ะ อุ้ยมันเลิศนะสวยอ่ะ อุ้ยมันดีอ่ะเออคิดแบบน่ารักเนาะ หุย น่ารักอ่ะ กันแต่ว่าตอนนี้อาหารเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนเรามาดูกันอุ้ยเราได้วาฟเฟิลจริงๆด้วยนะคะทุกคนซึ่งเป็นวาฟเฟิลระดับแบบอยู่ไหนเอ่ยว้าวเป็นวาฟเฟิลระดับแบบอันนี้เลยทุกคนมันอ่านว่าอะไรนะคะ มันเป็น mythical เหรอมันอ่านว่า miss ไหม mythical คือดีใช่ปะน่าจะดีแหละเนาะโอเคเราให้ลุงหมูเลยนะคะเหมือนว่าวันนี้ลุงหมูเขาจะ enjoy แล้วก็อินไปกับการกินวาฟเฟิลของเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดว่าเมื่อกี้ฝนตกหรือเปล่าเออเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากกินอะไรร้อนๆแต่ เชฟอยากให้คุณลุงกินไอติมบ้างจะได้สดชื่นอะไรแบบนี้อ่ะกินเข้าไปครับผม กินเข้าไปเราได้ตัวอะไรมาอุ้ยได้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 อันนี้มาทุกคน <gasps> กรุณาลดเสียงนะคะขอโทษที่กรี๊ดด้วยนะคะเย่เย่เย่ทุกคนหนูไม่เคยได้เลยนะครั้งแรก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  <laughs> โอ้ยดีใจโว้ย ดีใจโว้ยเอาโว้ยต่อไปเราจะทำเอ่อตัวไอศกรีมนะคะทุกคน เออน่าจะได้เลยเนาะไม่แน่ใจว่าอะไรวะเนี่ย อุ๊ยอันนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวเรามาแบบหนึ่งโอ้บลูเบอร์รี่ใส่ไปแล้วอะ เราเหมือนเราเอาเอา เอาตัวอันนี้ใส่เข้าไปเนาะก็ไม่รู้ว่าจะจะได้อะไรทุกคนเออ เราไม่มีตัว pineapple อะทำไงดี คลุกเคล้าเลยครับผม ทาดาเก็บ mango ก่อนโอเคเมื่อกี้เราได้อันนี้มาทุกคนอะไร คุณพี่เป็นใครคะ ฮะคุณพี่อยากได้อะไร coconut เหรอ อ๋อชีอยากได้มะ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 พร้าวแป๊บหนึ่งนะคะ รอก่อนฉันต้องขึ้นไปเก็บให้เธอน่ะ ชีได้พอหรือยังอะ โอ้โอเค wait a minute อ่ะ ชีพอไหม อ้าวชีจะไปแล้วเอาเอาก่อนไหมเอาอีกไหมอะ Hi guys hey อ่ะ ฉันให้เธอ ว้าว เรารับหมดแหละอะไรไม่รู้อะอะเอาอีกไหม <laughs> Welcome welcome อุ้ยตอนนี้ลุงหมูอยากกินสลัดค่ะทุกคนเขาเปลี่ยนใจไวมาก เขาอยากกินสลัดแล้ว วันนี้ชีแบบอารมณ์แบบแปรปรวนนะ แต่ปกติชีก็แบบ อืม อืม ชีอยากกินสลัดแล้วคุณแม่ โอเคมา เดี๋ยวเราหาแบบหาสลัดให้ชีก่อน แต่ตอนนี้เราได้อันนี้มาทุกคนมันทำยังไง ปัง ว้าว four hour <laughs> รอไปอีกสี่ชั่วโมงค่ะทุกคน โอเค จะบ้าตายกู สี่ชั่วโมงคุณแม่ สี่ชั่วโมงแน่ มี อุ๊ย เราจะซื้อแบมบูไปนะคะ โอ้ four hour guys <laughs> guys four hour รอไปเลยนะคะ <laughs> รอไปเลยนะคะ รอไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน กลับไปรับอาหารเราดีกว่า เราจะเอาให้ลุงหมูแล้ว ว้าว เราได้โดนัทแทนนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะทำอะไรนะคะ ไอติมค่ะทุกคน แต่เราได้โดนัทมา อันค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวเชียว เป็นเอลเป็นโดนัทแบบธรรมดา ไม่เลิศ อันนี้ไม่เลิศ อันนี้ไม่เลิศอะ sorry ว้าว ได้ food crate เลยนะ ขอบคุณนะคะผม ก็ต่อไปนี้เราจะลองทำที่เราบอกเมื่อกี้เนาะ ปึ้ง สตรอเบอรี่ แล้วก็อันนี้ไปหนึ่ง รอแปดนาทีนะคะ รอบนี้รอแปดนาทีค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมเนาะ สูตรสลัดของเรา <laughs> พายุกำลังเข้า พายุมา จ้าทุกคน ตอนนี้นะคะ อาหารเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมา มา อุ้ย เราได้สมูทตี้ อะไรคือสมูทตี้ ทุกคน หนูไม่เคยได้สมูทตี้ ไม่เคยได้สมูทตี้มาก่อนเลย ทุกคนคือมันผิดแบบผิดคาดอยู่นะ คือแบบมันตลกมากเลยอ่ะ คือ คือสมูทตี้นี่คือมันมันมันมีในสูตรไหมอะทุกคนหนูไม่เคยได้สมูทตี้อ่ะ Oh my god ทุกคนหนูได้สมูทตี้นะ guys ว้าว ทุกคนหนูได้สมูทตี้เหรอ มัน มันทำยากไหมอันเนี้ยอยากรู้ ให้ลุงหมูแล้วกัน ลุงหมู พายุเข้าอ่ะ กินสมูทตี้ไปก่อนนะคะผม ทำสลัดไม่สำเร็จอ่ะ เชฟขอโทษครับ เอลได้ของไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ได้เป็นแค่อันนี้เองอ่ะทุกคน ไอ ไอสเปรย์อ่ะ ไม่ค่อยเลิศนะ สเปรย์มาอีกแล้ว เราจะทำ เราจะพยายามทำสลัดให้ ให้ลุงหมูแต่ว่ามันยังมีอีกหลายอย่างนะทุกคนที่เราอะยังไม่ได้ลองทำค่ะ นั่นก็คือพวกแบบฮอทดอกอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้ทำซึ่งเรายังไม่มีส่วนผสมของพวกแบบพริกอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเรายังทำไม่ได้สักเท่าไหร่เนาะ เออแบบว่าส่วนผสมเรามันไม่พอทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยที่ทำแบบไม่ค่อยได้เนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเราขอไปทำอย่างอื่นเลยแล้วกัน ก็วนกลับมาทำสลัดเหมือนเดิม ก็เอาใหม่ ก็เอาใหม่ทุกคนก็ก็เอาใหม่ละกัน <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคำแนะนำเลยนะทุกคนที่แบบว่าเม้นกันเข้ามาคือหนูดีใจมากๆก็คือแบบที่ทุกคนแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบ enjoy อะไรอย่างงี้ ก็ขอบคุณนะคะที่แบบว่ามาพูดคุยกันทุกคน <laughs> ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะใส่เป็น tomato แล้วก็เราจะใส่เป็นตัวเออไม่ใช่น้องคนนี้นะคะ <laughs> เมื่อกี้คือผิดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่อยู่ไหนเอ่ยสตรอเบอรี่อันเล็กๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรออกมาอะลองดูรอต่อไปนะคะ ประมาณเจ็ดนาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันในอีกเจ็ดนาทีนะคะผม
ตอนนี้รายงานข่าวมีพายุเข้า ทุกท่านที่กำลังทำฟาร์มและกำลังทำอาหาร โปรดใช้ความระมัดระวังในการทำอาหาร โปรดใช้ความระมัดระวังในการทำอาหารนะคะ
ว้าว เราได้สลัดแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเป็นสลัดแบบว่า ว้าว อุ๊ย มันก็โอเคนะทุกคน ได้เป็นระดับแบบ Legendary อีกแล้วนะคะ ก็เอาให้คุณลุงหมูไปเลยค่ะผม ชอบไหมอ่ะ ชอบไหม โอ้ ได้อาร์ติโชกมาแล้วนะครับหนึ่ง <laughs> ได้มาอีกแล้วค่ะทุกคน ว้าว ใหญ่มาก เออเป็นมะเขือเทศสองลูกนะคะ หนึ่งลูก มะเขือเทศอีก อีก อีกหนึ่งลูกนะคะ ก็ไปเลยนะคะ รอบนี้รอประมาณเจ็ดนาทีนะคะ ทุกคน หกนาทีนิดๆ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง วิอีกยี่สิบนาทีเขาจะแบบรีแล้วนะ วิมีอะไรหรือเปล่า มีอะไรขายไหมครับ คือตอนนี้เราต้องการแคคตัสนะคะทุกคน ไม่มีเมล็ดแคคตัสมาเลยนะคะ ไม่มีเลย ซึ่งหนูต้องการมาก เพราะตอนนี้หนูกำลังทำ ทำภารกิจคราฟไอของตรงนั้นนะทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตรงนั้นน่ะ คือเราอยากไอ้นี่นะ นี่นี่นี่ มันจะได้เมล็ดมาใช่ไหม ถ้าเราทำครบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนูลองนะ หนูเข้าใจถูกไหม ถ้าเราทำหมดเราจะได้แบบเมล็ดที่เราไอ้นี่ปะ แต่แบบตอนนี้รอแคคตัสอันเดียวเลยอะ ซึ่งมันมีเวลาแบบจะหมดแล้วอะทุกคน เวลามันกำลังจะหมดแล้ว ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว้าว โคตรใหญ่อะ โคตรเลิศอะ โอเคมา มะม่วงเราติดสถานะแบบโดนฟรีซไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> อุ๊ย อันนี้เราไปขายได้เท่าไหร่อะ ลองเอาไปขายได้ไหม เท่าไหร่หรอ โอ้ห้าหมื่น โอ้ อันนี้แบบ มะพร้าวลูกใหญ่มากอะ แต่เรายังไม่ขายขอแบบเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขายแน่นอนค่ะ <laughs> อุ้ยขอบคุณสำหรับคุณพีวสุหนึ่งสองสามสี่ที่มากดไลค์ฟาร์มของเราให้นะคะ บัสหรือเปล่า เหมือนว่าวันนี้เราจะทำอาหารได้มากขึ้น แล้วก็เล่นแบบโอเคขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ทำแบบอะไรได้หลากหลายขึ้น รอบนี้เราได้สลัดมาอีกแล้วนะคะทุกคน เป็น rare นะ รอบนี้ได้แค่ rare เท่านั้น ระดับ rare เนาะ ก็ให้คุณลุงหมูกินเลยนะคะผม วัดใจกันไปเลยครับ โอเคครับ ได้ของดีครับ ได้สิ่งนี้มา โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งสองแล้วนะ หนึ่งสองแล้วนะ ขอให้ได้อันดีๆ ขอดีๆนะ อันนี้คือดีหรือไม่ดี อันนี้คือดีหรือไม่ดี <laughs> เป็นแบบ Grand Tomato คือมันดีไหม มันดีไหม ไม่รู้แหละ ปลูกเลยนะครับ ไว้ไหนดี ไว้ตรงไหนดีทุกคน เดี๋ยวเราเอา เอาแบบพวกนี้ออก โอ้ย เรามี ว้าว เรามีหอมตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่งหนูคิดว่าหนูเอาไปแล้วนะ ยังอยู่เนี่ย อ้าว เก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำอาหารไม่เป็นไร เอาออกไปเลยนะคะ เราจะปลูก ปึ้ง โอเค รดน้ำหน่อย โอเคครับผม อุ๊ย ขอบคุณสำหรับคุณพีวสุหนึ่งสองสามสี่ที่มากดไลค์ฟาร์มของเราให้นะคะ บัสหรือเปล่า เหมือนว่าวันนี้เราจะทำอาหารได้มากขึ้น แล้วก็เล่นแบบโอเคขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ทำแบบอะไรได้หลากหลายขึ้น รอบนี้เราได้สลัดมาอีกแล้วนะคะทุกคน เป็น rare นะ รอบนี้ได้แค่ rare เท่านั้น ระดับ rare เนาะ ก็ให้คุณลุงหมูกินเลยนะคะผม วัดใจกันไปเลยครับ โอเคครับ ได้ของดีครับ ได้สิ่งนี้มา โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งสองแล้วนะ หนึ่งสองแล้วนะ ขอให้ได้อันดีๆ ขอดีๆนะ อันนี้คือดีหรือไม่ดี อันนี้คือดีหรือไม่ดี <laughs> เป็นแบบ Grand Tomato คือมันดีไหม มันดีไหม ไม่รู้แหละ ปลูกเลยนะครับ ไว้ไหนดี ไว้ตรงไหนดีทุกคน เดี๋ยวเราเอา เอาแบบพวกนี้ออก โอ้ย เรามี ว้าว เรามีหอมตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่งหนูคิดว่าหนูเอาไปแล้วนะ ยังอยู่เนี่ย อ้าว เก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำอาหารไม่เป็นไร เอาออกไปเลยนะคะ เราจะปลูกปึ้ง โอเค รดน้ำหน่อย โอเคครับผม อุ้ยขอบคุณสำหรับคุณพีวสุหนึ่งสองสามสี่ที่มากดไลค์ฟาร์มของเราให้นะคะ บัสหรือเปล่า เหมือนว่าวันนี้เราจะทำอาหารได้มากขึ้น แล้วก็เล่นแบบโอเคขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ทำแบบอะไรได้หลากหลายขึ้น รอบนี้เราได้สลัดมาอีกแล้วนะคะทุกคน เป็น rare นะ รอบนี้ได้แค่ rare เท่านั้น ระดับ rare เนาะ ก็ให้คุณลุงหมูกินเลยนะคะผม วัดใจกันไปเลยครับ โอเคครับ ได้ของดีครับ ได้สิ่งนี้มา โอเค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วนะ หนึ่ง สองแล้วนะ ขอให้ได้อันดีๆ ขอดีๆนะ อันนี้คือดีหรือไม่ดี อันนี้คือดีหรือไม่ดี <laughs> เป็นแบบ Grand Tomato คือมันดีไหม มันดีไหม ไม่รู้แหละ ปลูกเลยนะครับ ไว้ไหนดี ไว้ตรงไหนดีทุกคน เดี๋ยวเราเอา เอาแบบพวกนี้ออก โอ้ย เรามี ว้าว เรามีหอมตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่งหนูคิดว่าหนูเอาไปแล้วนะ ยังอยู่เนี่ย อ้าว เก็บไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปทำอาหารไม่เป็นไร เอาออกไปเลยนะคะ เราจะปลูก ปึ้ง โอเค รดน้ำหน่อย โอเคครับผม อุ้ยขอบคุณสำหรับคุณพีวสุหนึ่งสองสามสี่ที่มากดไลค์ฟาร์มของเราให้นะคะ บัสหรือเปล่าหรอเมื่อกี้เราเก็บไปแล้วเราลืมหรือเปล่าเนี่ย อ่ารอบนี้หนูจะใส่เป็นฟักทองใส่เป็นแอปเปิลรอบนี้เรามั่วสูตรแล้วนะคะทุกคน <laughs> รอบนี้หนูมั่วสูตรแล้วนะ แล้วก็แอปเปิลเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกนะที่เราสามารถใส่ได้ แล้วก็จะใส่เป็น ถ้าใส่มั่วเนี่ยอาจจะได้ซุปมา แล้วก็เป็นน้องคนนี้ โอเคไป ไปเลยนะคะ รอประมาณหกนาทีนะคะทุกคน อาหารเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือหนูแบบทำฟาร์มไปแป๊บเดียวนะคะ อาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้สลัดมานะคะทุกคน แต่ทีนี้เป็น อู้ รอบนี้น่าจะมีอะไร โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้ my god <laughs> ตลกมาก โอเค รอบนี้น่าจะได้อะไรดีๆเนาะ ว้าว medium toy ใช้ยังไงอ่ะ อ๋อ ไปให้สัตว์เลี้ยงใช่ไหม เมื่อวานเราก็ได้มาสองอันทุกคน แล้วก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงเรียบร้อยแล้ว รอบนี้เราก็จะทำอาหารแบบสูตรมั่วๆอีกแล้วนะคะ ก็ใส่ไปเลยครับผม มีอะไรก็ใส่ไปเลยครับผม โอ้เราจะใส่มะพร้าวลูกใหญ่นะคะทุกคน หนูจะใส่มะพร้าวลูกใหญ่โอ้ยผิดอันตกใจ เฮ้มะพร้าวมะพร้าวอยู่ไหนน่านี่เลย เราจะใส่มะพร้าวอันใหญ่บึ้มสิบนาทีสิบนาทีเลยเหรอ โอเค อ้าว อันนี้กลายเป็นเก้า เอาใหม่ ใส่อันนี้ไปปึ้ง เอ่อ ใส่อะไรไปอีกเมื่อกี้ สิ่งนี้ อุ้ยอันนี้รอสิบเอ็ดนาทีทุกคน หนูยอม อ่ะ มา สิบเอ็ดนาทีนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งอุ้ย หนูใส่อะไรไปซ้ำๆอ่ะ อ้าว ใส่แมงโก้ไปสอง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ช่างมัน หนูใส่ไปมั่วแล้วเราก็ได้สมูทตี้มา ถ้าใครมีความรู้เรื่องการทำสมูทตี้อ่ะทุกคนสามารถบอกไอได้เลยนะคะว่าสมูทตี้อันนี้เนี่ยเราสามารถแบบทำได้แบบง่ายๆ หรือว่ามันทำแบบสูตรมั่วๆแล้วได้สมูทตี้หรือว่าไง ถ้าใครมีความรู้เรื่องสมูทตี้แชร์กันหน่อยนะคะพี่ๆ ว้าว ได้ตัวเอ่ออันนั้นอีกแล้วทุกคน ไอตัวของตกแต่งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะต้องการกินอะไรทุกคน เป็นโจ๊กเหรอ มันแปลว่าโจ๊กหรือว่ามันแปลว่าซุปหรือว่าอะไรทุกคนหนูไม่แน่ใจนะ ก็ ก็รอดูว่าว่าอะไร แต่ก็ไม่แน่ใจว่าว่ามันคืออะไรนะ ว่ามันคือซุปหรือมันคืออะไรกันแน่นะคะทุกคน หนูไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่เราก็จะปรุงปรุงไปก่อนเนาะ มีอะไรแล้วก็โยนโยนใส่หม้อไปเลยนะคะ ว้าวใส่ไปเลย สูตรมั่วครับ อะไรอะ อะไรหรอ โอ้มะพร้าวลูกใหญ่มาก ค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็เราได้สมูทตี้มาอีกแล้วทุกคน หนูก็ไม่แน่ใจว่าทำไมหนูถึงได้สมูทตี้อีกแล้ว รอบนี้เป็น Legendary Smoothie นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเหมือนกัน ก็ลองให้คุณลุงหมูกินดีกว่าว่าเขาจะชอบหรือเปล่า โอเค ให้คอนเรามาสามอันทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จบกันเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเปิดเจ้าน้องคนนี้กันนะคะ ทุกคนก็ใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าอยากแบบมาดูพร้อมกันมาแบบบ้าๆบอๆพร้อมกันนะคะ ก็ฝากติดตามไอด้วยนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ ถ้าใครแบบว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์แบบพูดคุยกันนะคะ ทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณสำหรับทุกความคิดเห็นเลย แล้วก็ถ้าใครมีอะไรแนะนำเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าไอเนี่ยก็มือใหม่สำหรับ Roblox จริงๆนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่ามีความรู้เรื่องไหนทำอะไรพลาดไปอะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย